โอ้มาแล้วค่ะ รถติดมากเลยค่ะนึกว่าจะมาทานมื้อเที่ยงกับพี่บีนไม่ทันซะแล้ว ทานกันเลยดีกว่าค่ะ
เอาเอาใจเย็นจ้ะใจเย็นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แหมพี่บีนก็เห็นเพ้นมาเหนื่อยๆกลัวเพ้นจะทานแล้วจุกใช่ไหมล่ะ
เปล่าครับรอสมาชิกให้ครบก่อน
ก็วันนี้น้ำใสพาคุณพ่อไปหาหมอเหลือแค่เราสามคนจะให้เพ้นรอผีที่ไหนล่ะคะ
นี่ไม่ใช่ผีจ้ะพ่อน้าเอง
ใช่แล้วจ้ะหรือว่าคุณตาพี่นี่แหละลืมแล้วเหรอที่พี่เคยบอกว่าคุณตาจะมาเยี่ยมอ่ะ
ไม่ได้ลืมหรอกค่ะแค่เพ้นจำไม่ได้ค่ะ
แบบนี้เขาเรียกว่าลืมรู้ไหม
แล้วคุณตาล่ะคะ
สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับ
อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะครับโอ้โหกำลังทานอาหารเอ๊ะ หนึ่งสองสามสี่นั่งกันสามคนแต่มีข้าวสี่จาน
โอ้โห
แสดงว่า รอผมใช่ไหมครับหนูหากินเองเลย
ไม่ได้รอคุณแห้งหรอกค่ะแล้วนี่ ก่อนออกจากบ้านเนี่ยไม่ได้ส่องกระจกกันเลยเหรอคะ
ส่องกระจก โอ้ตายแล้วดูสิเนี่ย คุณฟ้าเป็นห่วงนะละเอียดมากเลยวันนี้ผมลืมทาแป้งมาครับดูไม่ดีใช่ไหม
เข้าใจผิดว่าคิด
เป็นห่วงเป็นห่วง
คิดเองว่า
เอาฝาชีเข้าหัวไหมไอ้โหน่ง
เอาของสูงบ้าไปถือต่ำได้ไงเรา เออนี่แค่ฝาชีนะเออถ้าฝาพระก็ถือสูงกว่านี้อีก
ตลกไม่เกรงใจศาสนาเลยนะพี่โหน่ง
เออโทษทีครับ
เอาเอาเอาเป็นว่าวันนี้มีเมนูพิเศษนะครับ
อ่า
นกทอดกระเทียมโทน
อืม
น่าสงสารนกอะค่ะ ฟ้าไม่ทานหรอกค่ะ
อันนี้ไม่ใช่นกธรรมชาติคุณฟ้าอันนี้นกสั่งตรงมาจากเกาะฮอกไกโดนะครับผม
ครับ
นี่นะฮะบินข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อจะบินมาลงกระทะนะครับผมเนี่ย อร่อยรับรองอร่อยครับผม ทานทานกันเลยนะครับผม
ขอโทษทุกๆคนของเสีย มาเป็นน้ำป่าไหลหลากเลย เฮ้ยเฮ้ยไอ้พวกขโมยนี่มา
อ้าวใครขโมยไอ้อยู่ล็อกเลย
ได้เลยได้เลย
ไอ้บ้าล็อกนู่น
อ๋อ
ล็อกเลย
เฮ้ยเฮ้ยล็อกอะไรล็อกอะไร
อยู่ที่ไหน
อะไรอะไร ล็อกเพียงอะไรอ่ะ เฮ้ย
นั่นแน่ฟอร์มจะมาจัดงานใช่ไหมล่ะ
อะไรอ่ะ
ที่นี่เขาไม่รับเว้ย
ปล่อยเรื่องนี้แล้วเว้ย
คุณน้องคุณแท่งคะ
เดี๋ยวตีเข่าได้ป่ะ
คุณฟ้าไม่ต้องพูดครับผมอย่ามารับงานนี่นะครับซวยเลยนะฮะผมรู้จักมันดีฮะ
จัดการเลยพี่
คุณแท่งจะรู้จักป้าฟ้าดีกว่าฟ้าได้ไงคะ
ป้าป้าไอ้หลงป้าแปลว่าอะไรอ่ะ
ภาษาจีนเหรอ
เออป้า
พ่อ
แต่พ่อแต่ว่าตาย
เหรอ นี่นี่
พ่อพ่อคุณฟ้าเหรอครับ
แม่คอเสื้อยับเลยนะครับผม
แต่ผมนี่รู้มานานแล้วนะครับคุณฟ้าว่าคนเนี้ยคือพ่อของคุณฟ้าผมอยากจะลองใจไอ้เท่งมันดู จิตใจทำด้วยอะไรวะไอ้คนนี้
ผมผมต้องต้องขอโทษคุณคุณพ่อด้วยนะครับ
ใครเป็นพ่อเนี่ย ล็อกซี่ล็อกซี่
ผมผมคนที่ล็อกครับ ผมทำตามคำสั่ง
โถ่ไอ้เราก็นึกว่าจะเป็นของใจบุง นึกว่าขโมยนกไปปล่อยที่แท้ก็เอามาทอดยัน
ไหนบอกมาจากฮอกไกโดไง
ไม่รู้ลูกเห็นมันร้องดังฮอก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 
เท่งคะอย่างเงี้ยบาปหนามากเลยนะคะอย่างหนาเลยนะคะพ่อเท่ง
โอ้
เตือนหลายครั้งแล้วครับไอ้เรื่องทำบาปทำกรรมนะมันทำตั้งแต่เด็กๆแล้วครับยิงนกตกปลาอย่าว่าแต่นกเลยครับหมาแมวมันก็กินครับ
เออชั่วโมงนี้ผมว่าผมผมควรจะเอาหน้าที่อื่นดีดีไหม นะครับ
นิสัยจริงๆเลย
หมาแมวมันยังไม่เว้น
ไม่เว้นเลย
จะครบไล่แล้วคงอย่างเงี้ย
ครับ
ของยังเรื่อง
เคยกินหัวใจเพื่อนตอนตอนตอนมันเป็นทหาร
กินหัวใจเลย
เออ
ไอ้คนนั้นยังอยู่ไหม
ตายไปแล้วครับ
เออนานหนู เหยียบสาบัวให้หน่อยสาบัว
เรียกเพนเหรอคะ
ใครก็เลยเหยียบสาบัวให้หน่อย
อะไรนะคะ
นี่ฟังไม่อวดแล้วบอกสาบัวสาบัวสาบัวที่เอามาถัวตัว เข้าใจไหมเนี่ยสาบัวถัวตัวไง เร็วๆเลย
ใครจะไปฟังออกวะ เอาสระบัวมาทำอะไรล่ะ บัว
อะไรจ๊ะเพน
ก็ คุณตาสิคะ จะเอาสระบัวมาทำอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ สงสัยคงจะเอามาทำฮวงซุยมั้งคะ
ฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ย นี่เพนแน่ใจเหรอจ๊ะว่าคุณตาเขาให้หาสระบัว
ก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่อะค่ะแต่ว่าคุณตาเขาบอกนั่งหนูเอาแต่บัวสะบัวมาถัวตัวอย่างเงี้ยค่ะ
แกพูดอย่างอื่นบ้างเพนแกเป็นไหหลำน่ะเลยพูดไม่ค่อยชัด
อืม
เฮ้ย ตรวจรถไปเอาสาบัวเถื่อนไหนวะป่านนี้ยังไม่มาอีกอ่ะ
เห็นไหมคะสระบัวจริงๆด้วยค่ะนะฟ้า
ไม่ใช่หรอกจ้ะคือคุณตาเขาหมายถึงสบู่นะจ๊ะ
สบู่เหรอคะ
แค่สาบัวเนี่ย ตรวจรถหรือฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย
โหคุณตาใครฟังรู้เรื่องก็บ้าแล้วค่ะ
หรือฟังอ่อนหรือก็เกลียดแล้วว่าพ่อเองรู้ยังไม่รู้เรื่องเลย
คือนี่คุณพ่อนะเองนะจ๊ะ
ตาพี่ด้วย คือพี่กับน้าก็ไม่ได้บ้าด้วยพี่ฟังออกอะ
ตุ๊กแก ตุ๊กแกตุ๊กแกค่ะพี่บีนตุ๊กแกอยู่ที่ไหนอะ
เอา
ตุ๊กแก
เรียกร้อนทำไม
ก็คนมันโกยนี่ค่ะคุณตา ตุ๊กแก
เลยฟังไม่ออดเลยเลยฟังไม่รู้เรื่องเลย เนี่ยถ้ามีตัวแกแล้วก็เจี้ยนจดแล้วเข้าทางเลย
ป้าคะนี่ป้าฟังเสียงตุ๊กแกไปตีหวยอีกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ป้าก็เพิ่งเฮ้ย มารอเลี้ยนมาไม่ได้งมงายขอพันนี้มานานแล้ว เชื่อป้า
งั้นงวดที่แล้วเนี่ยหวยออกอะไรคะ
ออกเก้าหนึ่ง เสียดายป้าลืมกลับ เว้ย มารอเลี้ยน เนี่ย ของมันเตียด นะจะให้ป้าหักเดียบเดี๋ยวป้าก็ล้วนเดียดได้
โอ้ย หวยนะครับไม่ใช่ยาเสพติด
เออเจ็บเตียดอ่ะหรือพูดเลยเดี๋ยวว่าพอดไม่ได้
ขอพูดเลยฮะ
แสบตรวจ
ทำไม
ทำไม บีนพูดก่อน
อนาพูดก่อน
ป่านเนี้ยทำไมป้ายังไม่กลับก็ไม่รู้อ่ะ
นั่นน่ะดิทำไมป่านนี้ตายังไม่กลับอีกอ่ะ
นี่เป็นห่วงคุณตาเหมือนกันเหรอ นึกว่าเป็นห่วงแต่เพนซะอีก
โอ้ยเห็นนะผมไม่ห่วงหรอกว่าใครจะมาทำอะไรอ่ะกลัวไปทำอะไรคนอื่นมากกว่า
แหมใครเล่นบาสเหรอคะ ได้ยินอะไรห่วงห่วงนะ
ไม่มีใครเล่นบาสหรอกจ้าแต่ว่ากำลังเป็นห่วงว่าทำไมคุณตาไม่กลับนะ
อืมเออ หรือว่าใกล้วันหวยออกและแกเลยไปตะเวนซื้อหวยเลยกลับบ้านไม่ถูกอ่ะ
โอ๊ยไอ้กลับบ้านไม่ถูกเนี่ยนะไม่เป็นห่วงหรอกเป็นห่วงเรื่องหวยมากกว่า
อืม
ทำไมน้าฟ้าถึงดูเป็นห่วงเรื่องหวยเป็นพิเศษอะคะ นี่เพนเห็นบ่นตั้งแต่วันแรกที่คุณตามมาแล้วนะคะเนี่ย
ก็คุณตา เคยเล่นหวยจนหมดตัวเลยนะ
อย่าให้รู้นะ ว่าใครเป็นคนทำให้แกต้องติดหวยอีก อัดให้ยับเลย เป็นไรเหรอเพน
ปา
มีพิรุธนะเนี่ยเราอ่ะ
อืม อืมเปล่าค่ะ